สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่บริเวณสื่อมวลชนที่นั่งสื่อมวลชนของการทำข่าวม็อบในศูนย์ราชการค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของพี่ๆน้องๆนักข่าวกันนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงบ้างในการมาทำข่าวนี้ตามมาค่ะ คนนี้เลยค่ะ คนแรกก่อน คนแรกก่อนพี่เข็มจ๋าช่องสาม
โอ้ทำไม
ทำคลิปค่ะ เป็นไงบ้างคะทำข่าวนี้
อ๋อก็สนุกสนานดีค่ะ
ม็อบ สนุกสนาน
ก็ทำมาตั้งแต่3-4ปีแล้ว มาศูนย์ราชการก็ไปมาหลายที่แล้วก็เดินไปมาหลายที่ค่ะวันที่เดินจากคลังมานี่
ขอสามคำ
เหนื่อยสุดๆ
<laughs> เหนื่อยสุดๆแต่สู้ไหม
ก็สู้ค่ะเพราะว่าจริงๆอะทำข่าวม็อบทำมานานตั้งแต่ม็อบปราบปี 35ม็อบอะไรสารพัดแต่ม็อบนี้ก็คือเดินนะคะแล้วก็เดินไปนั่นไปนี่แล้วก็ไม่ได้บอกแผนแล้วก็ต้องเดินตามถ้าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เลยเหนื่อย
ค่ะ สู้ๆค่ะพี่โอเคค่ะผ่านไปแล้วช่องสาม นี่คนนี้เลยค่ะอสมทน้องอ้นอันนี้เราเจอกันอีกแล้วอีกรอบหนึ่งเป็นไงบ้างทำข่าวม็อบ
ไทยรัฐ SL ร้อนครับ
ร้อนขอสามคำ
ร้อน
<laughs> ร้อนตุ๊ดตุ๊ดใช่ไหม
ใช่ครับผม
อีกหนึ่งหนุ่มค่ะอีกหนึ่งหนุ่ม ไทยรัฐค่ะเป็นอย่างไรบ้าง
เอาสามคำเลยไหม
สามคำเลย
กรูเมื่อยมาก
ทรูเมื่อยมากนะคะ สู้ไหม
สุด
เดินจนท้อง
ๆไม่สู้ก็ต้องสู้ครับพี่น้องครับ
นี่เป็นไงล่ะไม่สู้ก็ต้องสู้
ทุกเบรกทุกเบรกทุกเบรกสปริงนิวทุกเบรก
อะไร สปริงนิวบ้างค่ะสปริงนิวได้ข่าวว่าทุกเบรก
ทุกเบรกทุกเบรก
สดทุกเบรกอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดินจนท้อง
จนท้อง
มีข่าวดีค่ะ
เดินจนท้อง
อะไรนะ
มีข่าวดีค่ะท้อง
เดินจนท้อง congratulation ค่ะ
ถ้ามีลูกก็ชื่อม็อบ
แล้ว เอาบรรยากาศอะไรมาส่งนักหนาทุกเบรก
ค่ะเอาบรรยากาศมีทุกบรรยากาศมีทุกรสชาติติดตามได้ดูที่ได้ที่สปริงนิวค่ะ
โฆษณากันชัดๆเลยค่ะ บรรยากาศต่อไปนะคะนี่ทางนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะทำข่าวม็อบ
พี่หน้าดำคล้ำเครียดมากเลยค่ะ
ขอสามคำค่ะ
เหนื่อยมากโหดมากๆ
โหดมากๆคุณหนูล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ร้อนทั้งเหนื่อยทั้งเบื่อค่ะ
เอาแค่สามคำ
เบื่อมาก
เบื่อมากแต่สู้ไหมคะ
ค่ะ
สุดยอดมากนี่แหละค่ะสปิริตของนักข่าวนะคะแม้ว่าจะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหนเราก็ต้องมาทำเพื่อมวลชนค่ะช่วงนี้แค่นี้ค่ะ